ครับกลับมาติดตามรับชมรายการอีสานเช้านี้กันต่อครับคุณผู้ชมเฮามาย้ำครับถึงมาตรการการงดและก็ลดค่าไฟในเดือนกันยายนและก็เดือนตุลาคม ซึ่งตอนนี้ครับทางสปช.ได้มีการยืนยันแล้วนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต้องเฮ็ดตามมติครม.นะครับกันยาค่าไฟต้องฟรีส่วนตุลานะครับลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยยังบ่ได้ส่วนลดจะต้องหักยอดนะครับในเดือนถัดไปส่วนสถานการณ์น้ำเหนือนะครับเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากฝนตก อุทัยชัยนาทครับแจ้งประชาชนเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดครับ นายจิรายุทธห่วงทรัพย์ครับที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและโฆษกศูนย์ปฏิบัติการซอยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและก็ดินโคลนถล่มหรือสปช.นะครับเพิ่นได้บอกว่างดเก็บและก็มีส่วนลดค่าไฟฟ้าของบ้านเรือนประชาชนที่ประสบอุทกภัยตามประกาศนะครับเป็นพื้นที่ที่ได้รับการเยียวยานั้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะต้องยกเว้นบ่เก็บค่าไฟฟ้าในบิลเดือนกันยายนและก็ลดค่าไฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในรอบเดือนตุลาคมหากผู้ใช้ไฟฟ้านะครับได้จ่ายค่าไฟไปแล้วทั้งสองเดือน ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับจะต้องนำนำไปหักเป็นส่วนลดทั้งสองเดือนขึ้นในรอบบิลถัดไป ทั้งนี้ครับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะมีการตรวจสอบพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยที่ได้รับส่วนลดดังกล่าวจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆต่อไปหากประชาชนนะครับมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนหนึ่งหนึ่งสองเก้านั่นเองครับ